สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดเกี่ยวกับมือถือรุ่น Sony นะครับ มาแบบเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับ Sony นะครับ ออกมาเลย Xperia สิบ Mark ทู นะครับ เปิดตัวมาเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง โดยล่าสุดนะครับ สาม เดือนมา Sony ไทยก็ได้มาประกาศราคากันแบบเงียบๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นข่าวที่ดีมากนะครับสำหรับแฟนๆ Sony ไทย หลังจากมีชื่อผ่านการทดสอบกสทช ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และล่าสุดนี้นะครับก็มีประกาศเริ่มวางจำหน่ายแล้วที่ไทยแล้ว ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับกับราคาที่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มีฟีเจอร์การใช้งานครบครัน มาพร้อมกับภาพที่คมชัด เหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยครับ หน้าจออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า และยังสามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้อีกนะ ซึ่งจะทำให้ภาพและสีเนี่ยให้มันดูผ่านมือถือเนี่ยสวยมากๆ โดยจะเริ่มวางขายนะครับ แล้วก็มีของให้จับต้องนะครับที่โชว์รูม Sony แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด แล้วเมื่อวานนะครับ มีการเปิดเรียบร้อยแล้ว เราสามารถไปทดลองเครื่องได้เลย ส่วนสเปคเครื่องของ Xperia สิบ Mark ทู นะครับ มีดังนี้ครับ อย่างแรกนะครับ จอที่ให้มาจะเป็น Teluminal นะครับ แบบเดียวกับที่ในทีวีเลย Bravia หน้าจอ หกจุดศูนย์ นิ้ว เป็น Full เอช ดี อัตราส่วนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันห้าร้อยยี่สิบ พิกเซล กระจกเป็น Gorilla Glass หก นะครับ แข็งแรงมาก ซี พี ยู ตัวนี้จะให้มาเป็น Snapdragon หกหกห้า นะครับ มาพร้อมกับ แรม สี่ จิก และความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ตัวนี้สามารถใส่ Memory Card เพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับกล้องหลังตัวนี้ให้มา สาม ตัวเลย มีเลนส์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ และเลนส์ที่ สอง เป็นเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ที่ สาม เป็นเลนส์ tele นะครับ ก็คือซูมนั่นเอง แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ตัวนี้นะครับรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค เลยนะ แล้วก็กล้องหน้าอีก แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power นะครับ แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แล้วก็รองรับช่องหูฟัง สามจุดห้า ด้วยนะ ยังไม่โดนตัดทิ้ง และอย่าบอกว่าเสียงตัวนี้นี่อย่างโหดนะครับ เสียงเพราะมาก แบตเตอรี่ที่ให้มาตัวนี้ให้มา สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์นะครับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกห้าถึงหกแปด เลยทีเดียว ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบ ด้วย มาพร้อมกับน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเอง สีที่วางจำหน่ายนะครับ จะมีสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีมิ้นท์สำหรับสเปค Xperia สิบ Mark ทู นะครับ ต้องบอกว่าแม้จะไม่ได้มาแบบว่าฟีเจอร์เพียบๆนะครับ แต่ก็น่าลองไม่ใช่น้อย เพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟนจากค่ายดัง ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปลอง Xperia สิบ Mark ทู ที่โชว์รูม Sony Shop ได้เลยนะครับ ทุกสาขาตอนนี้เปิดให้ลองแล้วนะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดจากผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ